เอาวันนี้มิ่งจะเป็นหนุ่มเมกาครับเอาแม่นหยังเนาะบัดนี้เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยไปแล้ว อุ้ย <laughs> เป็นหยัง
นี่เสียงรถ
อุ้ย
ป๊าด
โอ้ย
ไม่ได้เห็นรถมันยังไม่ได้ยิน
โอ้ยเกือบแม่นลมเมื่อกี้นะนั่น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 
ครับอ่ะ
ไปแล้ว <laughs> ดูนะคะ
จูว่าผมว่าไปเยี่ยจู อยู่ไหนเนี่ย อันเพื่อที่ของเพื่อนแล้วจู
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
ก็เป็นสะพานบุญให้ คุณแม่ กุสุมาพุทธมั่นนะครับจากเยอรมันครับ
ครับผม ครับผม
จากที่คุณแม่ดูคลิปเห็นพี่บุญคองหยอกน้องมิ่งเรื่อยๆครับ <laughs> ก็เลย
<laughs> เล่นครับทักทาย
ได้ให้ค่าได้คะแนนมาให้
ค่า คะแนนค่าอาหาร
บุญคองใช้แลกอาหารนะครับ
ครับผม
ก็ตามนี้ครับผม
ครับผม
ตามที่ประสงค์คุณแม่นะครับผม
ครับ
นี่คือควานนะครับ
ควรครับ
เพิ่งรักษาตัวหายมาครับเป็นห่วงช้างก็เลยรีบมา
รีบมาดูช้างครับเป็นห่วงครับ
ครับผม คุณแม่กุสุมาจากเยอรมัน ครับ
ก็ควรก็รับแล้วครับผม
ทำแล้วครับผม
ขอให้คุณแม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผม ร่ำร่ำรวยๆนะคร
สวัสดีครั
บ
บสวัสดีครับ
ครับผม
พบกันอีกวันหนึ่งครับผม มอมแมมครับวันนี้ เอา ตัดอ้อยมาให้คุณนายแล้วก็ลูกชาย เพิ่งมาครับผมเพิ่งมาถึงครับ เพิ่งมาถึงก็คุณตาก็ปล่อยไว้งี้แล้ว ไม่รู้ว่าเป็นยังไงจะสนุกสนานแค่ไหน จะดื้อจะซนจะปวดหรือเปล่าคอยดูครับ วันนี้พ่อเปามาไหม
มา
มาใช่ไหมถึงไหนแล้วอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันว่าถึงไหนแล้ว
ไม่รู้เหรออ๋อ ครับ
ท้องฟ้าแจ่มใสมากเลยค่ะ อ้าวไปท่าแม่ ไปแม่ไปแม่ อาบน้ำให้สร้างหน่อยแน่เร็ว เอาพ่ออ้วนเอารถไปเก็บก่อน รถขนอ้อยมาตัดอ้อยมาค่ะเนี่ย เอาไปเก็บดีๆจอดดีๆเลยครับ เอา หูย่านรถ ย่านเสยไปแล้วแม่ แม่อะไรตกใจ ไปดอก หาแม่แล้วจะมาล่อเขาเต้าเขาตัวนี้ เห็นบ่ วนๆเวียนๆอยู่ คุณ เอ้ยบ่กินครับ บ่ท่านได้หิวปานใด น้ำมันบ่ท่านได้เบิดถัง โอ้ย เอาก่อนจักหน่อย เอาก่อนจักหน่อยบุล่ะ วนหาข้างที่ถนัดนะคะสิเข่าทางไหน
แม่ก็ไม่อยู่ซื้อเนาะ
เติมน้ำมันก่อนพ่ออ้วน แล้วอาลาขอเติมน้ำมันเต็มถังก่อน
ไม่พูดเลย ไม่มองเลย ไม่เห็น
เมาทั้งแม่ทั้งลูกเลยเด้อค่ะนี่ อาบน้ำให้ฉีดน้ำให้นี่เป็นขี้ตมขี้โคลนนี่เอ้ยสนุกเพิ่นล่ะค่ะ
ไม่รู้มันยางมาตั้งไหน
ทั้งแม่ทั้งลูกเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อย่าโชว์หลายนะเบิ่งขาหาเพิ่นนั่นแหม อะจ๊ะอะจ๊ะ ใจน้องมิ่ง เว้ยกำลังสิว่าให้เพิ่นกินนมให้อิ่มก่อน มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วสร้างเมามาแล้ว อุ๊ย เห็นนี่หยัง
งาน
เห็นหญ้า เห็นก้อหญ้าแล้วเพิ่นดึงน่ะกินแล้วค่ะ กินแล้ว นี่ละ อีแม่เฮ็ดจังซี่ล่ะนี่อะไรก็เลยเฮ็ดนำนี่เฮ็ดตามนี่ กินได้บ่เยอะสร้างหน่อยนี่เยอะ เอาเบิ่งติสิไปทางไหนต่อนี่ อาลาขั้นครับ ถูจักหน่อยก่อน ดูนะคะนี่ ขุดหลุมแม่กับลูกเพิ่นซอยกันขุดจน ต้องได้หาดินมากบแล้ว สำรวจก่อนครับ หิวน้ำบ่ เปิดน้ำมาให้สร้างน้อยกินนะแล้ว
เฮ้ยสายแล้ว
นี่ สายอยู่นี่ มิ่งมิ่งมิ่งมามามา
สายเยอะ
แต่ก็ให้กินไปแล้วนะคะรอบหนึ่งเพิ่นวนๆเวียนๆแล้ว อาบน้ำให้ลูกช้างนะคะมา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 อาบน้ำก่อนนี่ อุ้ยถอยหลังจากเลยค่ะ ปิดปิด
เดี๋ยวเอา มามา
มันแฉะไหม
นี่มา
เอามามา มามามาอะล้างโต๊ะให้
ครับก่อน ครับ ครับพี่ครับ
อาบให้โตดำๆเบิ้ง สิดำได้จักวินาทีหอดนาทีบ่เหนียว เอาลองเบิ้งลองเบิ้ง
ครับก่อน
เอาอีกแล้ว ดูท่านี้นะคะ อะไรจะออกบ้าง
ครับ บอกครับก่อน
ข้างล่างออกแล้วค่ะ ก๊อกแตกแล้ว
อย่ามาล่วงทุกอยู่เรียนบ่เอา <laughs> เดี๋ยวแต่งชุดจะลอยเขาก่อน
อาบน้ำเดี๋ยวแต่งชุดรอให้เอาบ่มิ่ง
เจ้าหน้าที่เหรอ รอผมก็ได้ครับไว้
ออกแล้วครับ ออกแล้วพุ่น ตกเป๊ะๆลงเลย
ยังจะไป
ขี้ไง
เออ
<laughs> คึกแล้วเด้อค่ะบัดนี้หาวแล้วบัดนี้หาวเป้งแล้วครับ
มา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 
โอ้ยสิไปเล่นตมอีกนี่แล้ว
มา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 
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเฮ้ยขี้ขี้เฮ้ยขี้อะไรตัวนี้แม่มาเมียนนะเด้อพ่ออ้วน
เอาเหรอ
อาบน้ำแล้ว เบิ่งอาบน้ำแล้วพ่ออ้วนจะ แต่งตัวให้ลูกชายอันนี้
บ่หอดวะ ที่ป้ายทั้งหมด
เอาขี่ป้ายเพิ่นว่า
ขาดยังไงวะอันนี้ของมิ่งเหรอทำไมน้อยจัง น้อยจังวะ อันนี้เอามิ่งอ่ะมามามา นี่นี่นี่ ครับ
เอาวันนี้มิ่งจะเป็นหนุ่มเมกาครับเอาแม่นหยังเนาะบัดนี้เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยไปแล้ว อุ้ย <laughs> เป็นหยัง
นี่เสียงรถ
อุ้ย โอ้ย
ไม่ได้เห็นรถยังไม่ได้ยิน
โอ้ยเกือบแม่นลมเมื่อกี้นะนั่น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 
ครับอ่ะ
ไปแล้ว <laughs> ดูนะคะ พุ่นน่ะแล่นทับรถพอเป๋า มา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  มาลูกมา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  คือหูดีแท้ว่ะ โอ้ย
มามามา
ขวางล่ำไปเลย
มามา
เบรกหยุด หยุดเลยหยุดเลยโอ้พ่อเปาได้อะไรมาให้
มามามา
แม่หางดีกับน้องมิ่งเต็มรถเลยป๊าด
ครับก่อน ฮัลโหล
เฮ้ย อุ้ยบักมี่บักมี่บักมี่ ไปแล้ว บ่ยอมค่ะบ่ยอม
มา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 
ย่ำได้พ่อเปาจะลงมาเนี่ย
ฮัลโหล
ฮะ ดูนะคะโอ้บ่เอาบ่ยอมเลยค่ะ เบรกเบรกเบรก
ครับครับ พ่อพ่อพ่อฟังพ่อ
พ่อพ่อพ่อ บ้า กับว่าอยู่เห็นเพิ่น ร้องคางครั้งแรกเนาะ อุ้ยบักมี่บักมี่
พูดไปลงนะ
ไหนขนมมาลาเด้
ไปไป ไปเร็วไปเร็ว
ใส่มีหยังมาฝากอาลาบ่นี่พ่อเป้า
ตัวเขากินได้วะ
ไปพี่
อีหยังก๋วยเตี๋ยว แต่ก๋วยเตี๋ยวมาฝากมิ่งบ่
เอา
โอ้ย
ครับ ครับก่อน
ครับ
ดีใจดีใจโอ้
โอ้ เอา
ได้ก๋วยเตี๋ยวมาฝากมิ่งเพิ่นว่า
นี่ของฝาก
แม่เจี๊ยบว่าได้ก๋วยเตี๋ยวมาฝากมิ่งกินเป็นอยู่บ่
ไหนของฝากมิ่ง
กองบักใหญ่เลย
ก๋วยเตี๋ยว
โอ้ไหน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 
กองบักเอียด นี่
นี่เหรอ
เออกองบักเอียดเลย
ของใครอ่ะ เอาเมียไม่รับแล้วแล้วแล้วโอ
เฮ้ยบ่
เอียด้เลย
จากไหน
เร็วเร็วเร็ว
เบิ่งมือหน่อยๆเพิ่นนั่นเศร้าบักมี่แม่ค่ะ
เทมเพอร์คอปเปอร์ UN ครับ
เบิ่งเบิ่งเสียบ่มีลงให้เอา
อ๋
บักมี่บักมี่
เอา
อ
เอานี่
ซีแอตเทิล ซีแอตเทิลอเมริกา
เฮ้
ปาดมันยังบ่ทันได้สุกลูก
ย
มา
บ่ทันได้สุกโอ้โอ้โอ้ เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน
ของฝากของฝาก
ยังไม่สุกครับ
เดี๋ยวรับของฝากก่อน
ของฝากกันครับครับด้วยครับด้วย
ปาดของฝากกล่องเบ้อเร่อเลย
จะได้ทดมาดิ
ครับด้วยครับด้วยอ๋อ
จากที่ไหนนะพ่ออ้วน
จากคุณแม่เล็กเพอร์กินนะครับจากอเมริกาโอ้โหส่ง
วัน
โอ
ตรงเลยอเมริกาเลยครับ
้
โอ้โห
ตรงมาไกลขึ้นเรือมาไอ้ที่ใช่
ขึ้นเรือมา
ขึ้นเครื่องมา
ที่เรือ แม่นเรือไอ้ยังเลยติดฟังบ่
เครื่องครับเครื่อง
เครื่อง
บอกแต่ว่า
นั่งเครื่องมาได้นี่
โอ้มาไกลมากเลย
จากอเมริกานะครับ
ไป
USA นะครับผม
แกะเร็วเร็วเร็ววิ่งเร็ว
สุดยอดครับสุดยอด
มีอะไรบ้างเร็วเร็วเป็นรุ่นเป็นรุ่นเฮ้ยแอบกินยังน่ะ
ขอบพระคุณคุณแม่เล็กนะคะคุณแม่เล็กเพอร์กินจากอเมริกาค่ะ
กล้วยดิบถอยถอยถอย
ขอบคุณความรักความเมตตาจากคุณแม่ที่มีให้
เอา
กับคุณแม่หางดีแล้วก็
ยังไงก็เข้า
ถอย
น้องมิ่งนะคะ
มารับชมคลิปตอนต่อไปนะครับผมฝากกดน่ารักไว้เพียงเท่านี้ครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม
เดี๋ยวอีกสักครู่เดี๋ยวเราจะให้มิ่งเปิด
จากสุภาพก็ต้องขอตัวก่อนนะครับ
กล่องพัสดุ
ลากันแล้วครับสวัสดีครับ
มาดูกันว่าจะเป็นยังไงถ้าได้เปิดแล้ว
เต็มยัง เต็มยัง
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ
มา
กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ พบกันใหม่นะคะคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ